นี่ก็จะเป็นวันแรกนะครับสำหรับการเปิด store นะว่ามีอะไรเข้าบ้างนะครับโอเคมาดูกันก็วันแรกก็จะเป็น Alexi Sheriff 3.0 Phantom Neo Frontier Marshal สำหรับใครนะครับที่กำลังตามหาร้านเติมเกม ผมขอแนะนำ Over Top Up รับเติม Valorant ใช้เพียงแค่ UID สะดวกปลอดภัยไร้การ refund ทางร้านนะครับมีผู้ติดตามมากกว่า 100,000 คน และจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย และยังมีการเปิดบริการมามากกว่า 5 ปี และมีเว็บไซต์เข้าไปใช้บริการ สามารถเติมเกมได้ตลอด 24 ชั่วโมง สำหรับใครที่สนใจนะครับลิงก์อยู่ใต้ description เลยนะครับ นี่ก็จะเป็นที่2นะครับ มาดูว่าเราได้อะไรบ้าง ก็ได้เป็น Op นะครับ เป็น Op พันภาพมัน PB เลยอ่ะ แล้วก็เป็น Radiant Entertainment System Phantom นะครับ แล้วก็เป็นอะไรอะ Wonder Stallion Guardian นะครับ แล้วก็ Luna Spectre นะครับ นี่ก็จะเป็นวันที่ 2 ประมาณนี้ครับ นี่ก็จะเป็นวันที่3นะมาดูว่าเราได้อะไรกันบ้างนะครับ ก็วันแรกนะครับก็จะเป็น MK7 Liberty Guardian ครับ แล้วก็เป็น Prime Vandal ครับ แล้วก็เป็น Zero Fang Vandal นะครับ แล้วก็ Horizon Vandal นะครับ โอเคครับ นี่ก็จะเป็นวันที่ 4 นะครับ มาดูกันว่าอะไรเข้าร้านค้าบ้างครับ อย่างแรกก็จะเป็น Crimson Bean นะครับ Vandal แล้วก็ Select Fan Blade นะครับ แล้วก็เป็น Fancy นะครับ แล้วก็เป็น Storm Mouse Stinger นะครับ ก็นี่ก็จะเป็นวันที่ 5 นะครับ มาดูว่าเราได้อะไรบ้างนะครับ ก็อย่างแรกเลยก็เป็น Chrono White จัดนะครับ แล้วก็ Amber Clad Phantom นะครับ แล้วก็เป็น Neo Frontier Odin ครับ แล้วก็จะเป็น Stinger ในตระกูลของ Forsaken นะครับ โอเคครับ นี่ก็จะเป็นวันที่ 6 ครับ มาดูกันว่าเราได้อะไรกันบ้างครับ วันนี้มีอะไรเข้า store บ้างครับ ก็จะเป็นอะไรอะ Spy Phantom นะครับ แล้วก็เป็น Sentinel of Light Phantom เฮ้ยมา 2 รอบแล้วยัง ถ้าจะไม่ผิดน่าจะ 2 รอบแล้วนะครับ แล้วก็เป็น Forsaken นะ เป็นมีด Forsaken แล้วก็เป็นทางด้านของ Prism Operator นะครับ โอเคครับ นี่ก็จะเป็นวันที่ 7 มาครับมาดูกันว่าเราได้อะไรกันบ้างครับ ก็อย่างแรกก็จะเป็น Gaia Guardian นะครับ แล้วก็เป็น Switchback Ascender นะครับ แล้วก็เป็น Zero Fang Vandal นะครับ แล้วก็ Sylvanus Phantom นะครับ โอเคครับ นี่ก็จะเป็นวันที่ 8 กันแล้วนะครับ มาดูว่าเราได้อะไรกันบ้างครับ โอเค มาดูว่าอันแรกเลยก็จะเป็น Helix Phantom นะเป็น Phantom งูนะครับ แล้วก็ต่อไปเป็น Tigris Operator นะครับ เป็น Operator เสือ แล้วก็เป็น Spy Operator แล้วก็เป็น Spectre วิญญาณครับ ก็วันนี้มี Op ออกมา 2 กระบอกเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นวันที่ 9 ครับ มาดูว่าเราได้อะไรบ้างครับ ก็วันที่ 9 ก็จะได้เป็น Under City Classic นะครับ แล้วก็ Celestial Phantom แล้วก็ Grid Pop Bulldog แล้วก็ Gaia Marshal นะครับ ก็นี้ก็จะเป็นวันที่ 10แล้วมาดูว่าได้อะไรบ้างครับ ก็อย่างแรกได้เป็น Blade of Chaos นะครับหรือเป็นดาบ Chaos นะครับ แล้วก็ได้มีดฟังโกดนะครับ แล้วก็เป็นเหมือน Forsaken เหลี่ยมนะครับ เป็น Ghost แล้วก็ Doodle Bud Phantom นะครับ นี่ก็จะเป็นวันที่ 11นะครับมาดูว่าเราได้อะไรกันบ้างนะครับ ก็อย่างแรกเลยก็จะได้เป็น Prime Classic นะครับ แล้วก็เป็น Marshal นะครับ แล้วก็ Infantry Array นะครับ แล้วก็ Dome Bringer Sheriff นะครับ โอเคครับ นี่ก็จะเป็นวันที่ 12นะครับมาดูว่าเราได้อะไรบ้างครับ ก็วันที่ 12 ที่เข้ามาก็จะเป็น Elden Flame Dagger นะครับ แล้วก็เป็น RGX Butterfly นะครับ แล้วก็ Mage Punk Buggy แล้วก็เป็น Git Pop Vandal นะครับ โอเคครับ นี่ก็จะเป็นวันที่ 13นะครับมาดูว่าเราได้อะไรกันบ้างนะครับ ก็อย่างแรกเลยเป็น EOD Dream Wing Vandal นะครับ แล้วก็ Snowfall Phantom Silnut Phantom แล้วก็ Tigris Shotty นะครับ โอเคครับ นี่ก็จะเป็นวันที่ 4 นะครับ มาดูว่าเราได้อะไรบ้าง ก็อย่างแรกนะครับ เป็น Sentinel Light Operator นะครับ แล้วก็เป็น Alexi Phantom นะครับ แล้วก็ Oni Phantom แล้วก็เป็น Minima a l e นะครับ นี่ก็จะเป็นวันที่ 15 นะครับ มาดูว่าเราได้อะไรบ้างนะครับ ก็อย่างแรกเลยที่ได้นะครับผมเห็นมาก็คือเป็นมีดคุโรนามินะครับผมโคตรอยากได้แต่ราคาแม่งโคตรแพงนะครับ แพงจริงอะแพงแพงโคตรอะ แบบโคตรแพงอะมันโคตรเท่แต่มันก็โคตรแพงอะแล้วต่อไปก็เป็น Vandal น้ำแข็งนะครับ แล้วก็เป็น Prime Spectre นะครับ แล้วก็เป็นไม้แบต No Limit นะครับ โอเคครับ นี่ก็จะเป็นวันที่ 16 นะครับ มาดูว่าเราได้กันบ้างนะครับ ก็อย่างแรกเปิดมาเลยเป็น Forsaken Vandal นะครับ แล้วก็เป็น Alexi Operator นะครับ แล้วก็เป็น Prime Classic นะครับ แล้วก็เป็น Singularity Phantom นะครับ โอเคครับ นี่ก็จะเป็นวันที่ 17 นะครับ มาดูว่าเราได้อะไรบ้าง ก็อย่างแรกก็จะได้เป็น Prime 2.0 Karambit นะครับ แล้วก็เป็น Minima Marshal นะครับ แล้วก็เป็น Gaia Phantom นะครับ แล้วก็เป็นคุโรนามิ Marshal นะครับ ก็จะเป็นวันที่ 18 นะครับมาดูว่าได้อะไรบ้างครับ ก็อย่างแรกก็เป็น Elder Flame จัดนะครับ แล้วก็เป็น Rajiek Flame นะครับ แล้วก็เป็น Go to Game นะครับ แล้วก็เป็น Sensation Vandal นะครับ โอเคครับ นี่ก็จะเป็นวันที่ 19 นะครับ มาดูว่าได้อะไรบ้าง ก็อย่างแรกเลยเป็น Chrome Deck Phantom นะครับ แล้วก็เป็น Sentinel of Light Vandal นะครับ แล้วก็เป็น Westland Sheriff นะครับ แล้วก็เป็น Helix Phantom นะครับ เป็น Phantom งู โอเคครับ นี่ก็เป็นวันที่ 20 แล้วนะครับ มาดูว่าเราได้อะไรกันบ้างนะครับ ก็อย่างแรกเป็น Alexi Phantom แล้วก็เป็น Mage Punk เป็นหมัด Mage Punk นะครับ แล้วก็เป็น Elven Flame Off นะครับ แล้วก็เป็นดาบเอมอนเดียนะครับ โอเคครับ นี่ก็จะเป็นวันที่ 21 นะครับ มาดูว่ามีอะไรบ้างครับ ก็ได้เป็น Luna Descent นะครับ แล้วก็ Rust Phantom นะครับ แล้วก็เป็น River Spectre แล้วก็ Sentinel of Light Phantom นะครับ ผมเห็น Sentinel of Light Phantom นี่ก็มาหลายวันแล้วนะครับ นี่ก็จะเป็นวันที่ 22 นะครับ มาดูว่าเราได้อะไรบ้างนะครับ ก็อย่างแรกเป็น EXO นะครับ เป็น EXO 8นะเป็นมีด EXO นะครับ แล้วก็เป็น Switchback Stinger นะครับ แล้วก็เป็น Radiant Bucky นะครับผม แล้วก็เป็น ของ ทางด้าน Opto Game นะครับ นี่ก็จะเป็นวันที่ 23 นะมาดูว่า ได้อะไรกันบ้างนะครับ ก็อย่างแรกก็เป็น Snow for จัดนะครับ แล้วก็เป็น Gaia Fury นะครับ แล้วก็เป็น Vandal Gaia นะครับ แล้วก็เป็น Prism Off นะครับ นี่ก็จะเป็นวันที่ 24 นะครับ มาดูว่าอะไรเข้าร้านค้าบ้างครับ ก็อย่างแรกเป็น Miss Bloom Phantom นะครับ แล้วก็เป็น No Limit Spectre นะครับ แล้วก็เป็น Fancy ในตระกูลของ Forsaken นะครับ แล้วก็เป็น Altitude Vandal นะครับ นี่ก็จะเป็นที่ 25 นะมาดูว่า อะไรเข้าร้านค้าบ้างนะครับ อย่างแรกก็เป็น MK7 Liberty Vandal นะครับ แล้วก็เป็น Origin Vandal แล้วก็ Neptune Phantom นะครับ แล้วก็เป็น Gaia Phantom นะครับ นี่ก็จะเป็นวันที่ 26 นะครับ ก็อย่างแรกเข้ามาก็จะเป็น Under City Classic นะครับ แล้วก็เป็น มีด UFO นะครับ แล้วก็เป็นสมัยจันทร์นะครับ แล้วก็เป็น Galaxy Off นะครับ นี่ก็จะเป็นวันที่ 27 นะครับ มา ดูว่ามีอะไรเข้าบ้างก็อย่างแรกเป็น Rush จันทร์นะครับ แล้วก็เป็นมีดอันนี้นะครับอ่านอะไรอ่ะรู้ก่อน แล้วก็เป็น Radiant Classic นะครับ เป็น Classic Radiant นะครับ แล้วก็เป็น Origin Buggy นะครับ นี่ก็จะเป็นวันที่ 28 นะมาดูว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็อย่างแรกก็เป็น Endeavor Alien นะครับ แล้วก็เป็น Made Punk Vandal นะครับ แล้วก็เป็น Neo Frontier X นะครับ แล้วก็เป็น Aperture Ghost นะครับ นี่ก็จะเป็นวันที่ 29 นะครับ มาดูว่ามีอะไรเข้าร้านค้าผมกันบ้างนะครับ ก็อย่างแรกเป็น Teammate Phantom นะครับ แล้วก็เป็น Valent Go Volume 1 นะครับ Guardian แล้วก็เป็น Imperium Vandal นะครับ แล้วก็เป็น Blade of Imperium นะครับ นี่ก็จะเป็นวันที่ 30 นะครับ เป็นวันสุดท้ายของคลิปนี้แล้วนะครับ มาดูว่ามีอะไรเข้ากันบ้างนะครับ ก็อย่างแรกเป็น Singularity Butterfly Knight นะครับ แล้วก็เป็น Prelude to Chaos นะครับ แล้วก็เป็นมีดแท็กนะครับ แล้วก็จะเป็น Phantom ในตระกูล Forsaken ครับ ผมรู้สึกว่าวันนี้เนี่ยเป็นวันที่น่าจะดีที่สุด หรือไม่ก็เกือบนะครับ เป็นวัน top ๆเลยหลังจากที่รอมาประมาณ30 วันครับ ผมรู้สึกว่าเป็นวันที่แบบ รู้สึกว่าดีอะดีเลยอะแหละ จากที่รอมาประมาณ30 วันนะครับ ก็ผมก็ตอนนี้ก็คิดอยู่นะว่าจะจัด Chaos Prelude to Chaos ดีไหมนะครับ ก็สำหรับซีรีส์นี้นะครับในการรอ skin ปืน 30 วันเนี่ย ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับใครนะครับที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับผม See you ครับ